สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่พี่จ๋าฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะงวดประจำวันที่ 27 พฤษภาคม 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะของพี่ๆจ๋าของวันที่ 26 นะคะ ซึ่งวันที่ 26 แอดให้เด่นที่ 2 3 7 นะคะ วิ่งรูดที่ 2 วันนี้นะคะ ในรอบเฉพาะกิจเนาะออก 2 3 9 นะคะล่าง 92 นะคะ เด่น 2 มาเด่น 3 มาเด่น 2รูดที่ 2 มานะคะ มาในตัวกลับสำหรับรูด 2 เนาะในรอบเฉพาะกิจ นอกนั้นก็ 2 ไม่มานะคะ พิเศษนะคะ 5 6 5 ล่าง 7 6 เด่นที่ 7 มานะคะ 7 6 มาอีกแล้วมาตัวเดิมอีกแล้วนะคะ พี่ๆจ๋าในรอบปกตินะคะ 398 ล่าง 78 นะคะ เด่นที่ 7 มา ในรอบ BP 551 ล่าง 84 นะคะ อันนี้แอดก็หลุดไปเนาะวันนี้มาแค่รอบในรอบเฉพาะกิจนะคะ พี่ๆจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะยังไงก็ตามต่อแล้วกันนะคะ ช่วงนี้คำนวณออกมามีแต่2พี่น้องเอ๋ย แอดได้ตัวเดิมแอดก็แบ่งปันตัวเดิมเนาะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราตามกันต่อของวันที่ 27 นะคะ วันที่ 27 นะคะ พฤษภาคม 2567 นะคะฮานอย สูตรเม็ดเดียวนะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์นะคะ พี่ๆจ๋าขอแค่คนละไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ สูตรมัดโอ้ยแอดก็ได้นะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ แนวทาง ตัวหนังสือวันนี้อาจจะเลอะเทอะหน่อยนะคะ ขอแค่คนละไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะสำหรับท่านที่ รับชมแอดทุกวันทุกคลิปแล้วก็กดไลค์แอดก็ขอขอบคุณมากๆเลยเนาะสำหรับคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะคะ ไม่ขออะไรมากขอแค่นี้แหละพี่น้องจ๋ารับชมคลิปแอดให้จบแล้วก็กดไลค์ให้แอดเนาะนะพี่ๆจ๋าเป็นกำลังใจให้กันนานๆนะคะ เดี๋ยวเราตามต่อกันของวันที่ 27 เด่นที่แอดให้ในวันนี้นะคะ ให้เด่นไปที่ 2 5 6 นะคะ วันนี้แอดจะวิ่งรูดที่ 5 นะ พี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่ 5 นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ 5 ก็ นำ2กับ 6 ไปพิจารณาดูนะคะ 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 นะคะ อ่ะ ตามต่อกันเนาะตัวที่แอดเน้นนะคะ ตัวที่แอดเน้นในรูดที่ 5 เนาะแอดเน้นไปที่ 50 นะคะ 52 53 54 57 แล้วก็ 58 นะคะ แนวทางของแอดในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะ พี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกัน แอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ